พี่นกนกคนนั่นนะ
มาดูแล้วหน้าบ้านผมไม่มีใครอยู่
เออ มันเดินผ่านไปแล้วแต่ไม่เห็นคน
เออ
ติดตามอาบน้ำอยู่เนี่ยจำได้เลยเนี่ยช่วงเนี้ย
เหมือนไอ้ย้วยเลยวะ
เนี่ยเนี่ยดูดิมันเด็กมากเลยเด้อ
ผมเปิดแล้วผม
เพราะมันเอาผ้าปิดหน้าปิดปาก
ยังยังอย่ามาเดินกลับเข้ามา
มันปิดเอาเสื้อเนี่ยเนี่ยมัน
มันเหมือนมันได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงอะไรเหมือนเราไหม
เออเสียงพวกเราเฮลเฮลกันนะ
เออหลังบ้าน
ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวไปชะโงกดู
แม่ง
เนี่ยเราผมบอกมึงอยู่
แล้วมันช่วงเวลาอะไรที่มัน
หนูหนูสระผมตอนแรกหนูนั่งล้างขวดนมไม่มี
อืมรอบนี้ขึ้นมา ดู รอบนี้ไปเลย
ไป
เนี่ยตรงไอ้มันมีไอ้ตรงม่องๆอะนะ
นี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเลยไปดูพวกหมูมันจะไปชะโงกดูพวกหมูแล้ว เนี่ยเนี่ยมาชะโงกดูพวกหมู
เห็นไหมว่ามันเนี่ยเนี่ยมันมองเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยยังยังเดินมาชะโงกก่อน
เอามาดู เดดูดูเออดูดูห้องโน้น
น่ะน่ะน่ะจะขึ้นดีไม่ขึ้นดี
นะ
นะนั่งดูก่อน
อืม
กูเห็นแล้วแม่งหมั่นไปไอ้เหี้ย
น้ำมันมีครึ่งถังเลยนะ
น่ะ ถอยแล้ว
หนาวมือปิดหน้าไว้เห็นปะ
มันยังไม่เห็นไปข้างนอกดูหมูเลย
มันไม่สตาร์ทด้วยดิ
มันไปชะโงกดูตรงมันคล่อมรถเธอไม่เห็นเหรอ
มันน่าเราจะเดินเข้ามาสักคนเนาะเดินมาเห็นไอ้เหี้ยเลย
โอ้โหจ่าจ่านะไอ้เหี้ย
อืม
ดูแล้วมันเขียนทางไหนอะ
บ้านตะตู
อ่ะเหมือนวันนั้นเลย